นี่ครับ ผัดพริกป่น ผัดกระเทียมนะครับ แล้วใส่พริกป่น ถั่วพูมะเขือ หมู โอ้โห มีผักบุ้งต้มนิดนึงครับ จัดไปครับมื้อดึก มื้อดึกของเรามีอะไรในตู้เย็นก็เอามารวมกันครับ ผัด นี่ ขยำแบบนี้ตำกระเทียมพริกไทยนะครับ ตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ผัด แล้วก็ใส่พริกป่น ลองดูครับจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่เหมือนพริกตำ ชื่นจมูก ผักบุ้งต้มครับ เมนูบ้านๆ กินง่ายอยู่ง่าย พริกป่นไป3ช้อนชาพูนๆ วันนี้ขออนุญาตหน้าสดหน่อย กลางคืนด้วย น้ำหน่อยน้ำหน่อย ช่วงนี้งดเหล้าครับอยากกินอะไรหวานๆ นี่ ถั่วพู วันนี้อากาศเบาหนาวลงเลยนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมา หนาวมาก นี่อากาศเริ่มดีขึ้น กำลังพอดีครับ แต่กลางวันนะร้อนเลย ขยำแบบนี้ น้ำหน่อย เปลือกกระเทียมครับ ใส่กระเทียมโทน ตำเป็นเม็ดเลย พรุ่งนี้น่าจะได้กินครับ เลียงปลาช่อน สงสัยต้องหาเพิ่ม จะได้เลียงได้เป็นหม้อ <laughs> อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ